สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารู้จักโรค Hemifacial Spasm นะคะ หรือว่าโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกกันค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะเป็นภาวะการกระตุกของกล้ามเนื้อใบหน้าครึ่งซีกนะคะ โดยที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ซึ่งมักจะพบได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง ในขณะที่มีการกระตุกของกล้ามเนื้อนะคะ เปลือกตาฝั่งที่มีอาการเนี่ยก็จะหดเกร็งนะคะ จนปิดสนิท และมุมปากเนี่ยก็จะถูกดึงรั้งขึ้นไปค่ะ โดยอาการกระตุกนะคะ จะยังคงกระตุกแม้ว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยจะนอนหลับนะคะ หรือหากพบว่ามีความเครียดหรือมีอาการตื่นเต้นเนี่ยก็จะทำให้อาการเป็นมากขึ้นค่ะ สาเหตุการเกิดโรคนะคะ ในทางแผนปัจจุบันเนี่ยเขาพบว่าเกิดจากเส้นเลือดในสมองนะคะ ไปกดเบียดเส้นประสาทสมองนะคะคู่ที่ 7ทำให้มีการกระตุ้นเส้นประสาทตัวนั้นเนี่ยตลอดเวลา ซึ่งเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสั่งการกล้ามเนื้อใบหน้าค่ะในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ เราจะมองว่าเกิดได้จาก 2 สาเหตุค่ะ สาเหตุแรกนะคะ เกิดจากเชื้อโรคภายนอกนะคะ มากระทบเส้นลมปราณนะคะทำให้เลือดและลมปราณเนี่ยติดขัดค่ะ สาเหตุที่2นะคะก็คืออินพร่องเลือดน้อยนะคะ อินเนี่ยก็คือสารน้ำในร่างกายนะคะ เมื่อเลือดของเราเนี่ยน้อยนะคะ ก็จะทำให้ไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงตามเส้นประสาทได้เพียงพอนะคะทำให้เกิดอาการกระตุกขึ้นมาค่ะ โดยโรคนี้นะคะสามารถรักษาด้วยการฝังเข็มนะคะ เพื่อคลายเส้นลมปราณนะคะ ปรับสมดุล และช่วยระงับอาการกระตุกได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะคะ หรือว่า hemifacial spasm นะคะ ที่หมอได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ารับการตรวจวินิจฉัยได้นะคะ ที่ Suankwangtung Clinic ของเราได้ทุกสาขาเลยค่ะ